ถึงพ่อน้องกันเด้อแม่เด้อ เฮ้เฮ้ เอวใส่เอวเอวลงนะคะ เอวน้อยเอวหวานน้ำกันได้รอบนี้กันแล้วกันค่ะพิเศษใจหมอลำหน้าเวทีด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ มือสินิ้วรัตนาพรอ่อนไว้ แฟนยิ่งใช้มาชมด้วยใจว่างฝากแฟนๆเชียร์ให้เด่นดัง ให้สว่างกันใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใจ ลำลำบอกผู้สอนว่าได้ยินอาจารย์ตำนักเคยยินผู้เพียนก่อนลำสิ่งมาสอนน้องดอกใส่แค่สมมาแม่เดือดจันอ้อดอกทั้งจิตยังได้ลำหากินสมเรียนกับของได้ สีเคียงวายคุณครูผู้อยู่ทรงสีเคียงวายคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เพื่อใจสวยเย็นเพื่อเย็นแจงเปิดทางคนที่มองเป็นบุญตามดังของพ่อว่าคงบ่ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนของคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ ได้อาศัยคนสู้ทำความรู้ดูเป็นพยังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นใจขอแค่แรงใจของแฟนไม่เลิก ขอเคียงข้างของใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างของใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขร่วมเสียงมนมองฟังลำลองบัดนั้นจะได้มาเถิดให้ท่านรวยรวยเบอร์เด้อแฟนยามมีพรให้มาก่อนได้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนได้เงินทองดอกมาผู้คนนั่งก็ให้ได้เงินละใจดอกเกี่ยวมือ รวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทำแฟนที่แฟนเธอให้สุขกายสบายล้นให้คนนำหน้าถือตาให้กับความศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรขอความยินดี รัตนาพรขอความยินดีพร้อมน้ำใจของพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไว้ไหนผมใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ไหนผมใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเก่าเขากินข้าวดอกความหาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมน้องคอยหนูยังพอ ก ต้องใจแฟนบ่มีสิ้น ยาวไป เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ ผู้ใดปรบมือขอที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเสียงปรบมือนะคะ จ้า เอื่อยปวดเงียวว่าสัน
เอาไปก็น้ำใหญ่ก็ใหญ่ปวดเยี่ยวหลานแล้วเร็วเยี่ยวเยี่ยวใหญ่สิแตก
แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อ อันทางนี้ก็เริ่มสิใส่สุดบ่ได้คือกัน
เป็นอย่างละ
มันอ้วน
บอกำลังอวบ
จ้า ขอบคุณค่ะ มีทอนด้วยเหรอ
ทอนทอนยี่สิบบาท
มีทอนยี่สิบบาทนั่น
โอ้ ย
โอ้ย
จัดไป
อ่ะทอนทอนทอนยี่สิบบาท ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณสองร้อยนะคะ แต่ทอนยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยแปดสิบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะเด้อ ขอเสียง เอฟ ซี ศรีสะเกษนะจ๊ะ มาจากบักหลายคือได้ยินซ้ำนี่เนาะแม่
เพิ่นหนาวเพิ่นว่าบ่ออก
อย่ามาแต่ว่าบ่ออกดอกแต่หนูร้องเพลงหนูยังร้องบ่ออกกันบ่ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ จับได้แม่แต่ว่าอย่าดึงเด้อแม่เด้อ พิเศษสาวๆด้านหน้าเวทีนะคะ ขอเสียงคนที่มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ กลับกับหมู่เด้ออย่ากลับกับผู้บ่าวเด้อกันมามากับหมู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ เอ้ย หลอกในตัวนี้เหนื่อยมากๆก็ลองอยู่เงียบ ขอบคุณพี่พ่อจากพ่อฮักด้วยนะคะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจเธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้เธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอมาคู่ วันมารักเธอแล้วใจก็มุ่งดังเพลงให้ใจขึ้นเพลงบรรเลงลงไป ผูกชะล ที่มาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในบทของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนหัวใจเดียวเขาเอาเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในบทของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนหัวใจเงียบเหงา ขอเสียงคนโสดดังๆแน่จ้า โสดอีหลีก็ลองท่อนสุดท้ายซอยกันเด้อ มีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ เสียงปรบมือสวยๆด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะได้พบพอกับเวลาในช่วงลำหลวงก็ก่อนนะคะเด้ออยู่น้ำกันสักก่อนเด้อแม่เด้อขอบคุณค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมกับ รายการหมอลำไอดอลซีซั่นสองขอนำเสนอนางเอกสาวฝ้ายนิลุบลเพชรบ้านแพง
ละสอง นก วันทาน้อง ยังกะมอง นุจมความ เบาเสียงมารำพัน กล่อมประสานเป็นเต้นไว ฝากน้ำไปให้หัวแจ้ง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดีน้ำกระเดือง พอสงการมาวงสา ผู้นำพา แต่ต้นเรื่อง ไว้นำเตือน ว่าโซยสู้ ละทุกทินไทยได้รับผู้ ส่งเสียง